บอกเลยว่าชอบอยู่อย่างหนึ่งคนไทยนะคะ เวลาลูกอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งพ่อแม่ทุกคนจะส่งเสริมลูกให้ตามที่เด็กๆคิดอยากใฝ่ฝันและอยากจะเป็นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ
ไม่สูงค่ะ
นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเราทั้งสองคนอีกแล้วนะคะ น้องหอมและก็น้องคำพองนะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองก็จะพาน้องคำพองนะคะ ไปดูอะไรที่มันน่าทึ่งนะคะ น้องหอมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเห็นก็มีนะคะ ส่วนน้องคำพองก็น่าจะไม่เคยเห็นแหละนะคะ อยากจะถามน้องคำพองหน่อย น้องคำพองเคยเห็นม้าไหม เคยเห็นม้าเคยขี่ม้าไหม
ไม่เคยค่ะแต่เคยเห็นในโทรศัพท์ค่ะ
และที่เห็นคือเป็นเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ที่เป็นคนขี่ม้า
ผู้ใหญ่ค่ะ
ผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พี่หอมจะพาน้องคำพองไปดูเด็กน้อยขี่ม้า
ใช่ค่ะ
ขี่ม้า
เด็ก
ใช่ เป็นเด็กอายุแค่เจ็ดขวบเองด้วยนะคะ
เจ็ดขวบ
ใช่ เป็นสิ่งที่ดูแล้วน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เป็นเด็กไทย แล้วก็ส่วนทางนี้เวลาเราไปโรงเรียนเราเด็กๆที่นี่เราไปโรงเรียนกันยังไง
เดินไปค่ะบางคนก็ปั่นจักรยานไปค่ะ
บางคนก็พ่อแม่ไปส่งบ้างอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้พี่ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งซึ่งเป็นเด็กน้อยของเป็นคนไทยเนาะ เด็กไทยเขานั่งขี่ม้าไปโรงเรียน เคยเห็นไหม
ขี่ม้าไม่เคยเห็นค่ะ
ขี่ม้าไปโรงเรียนเลยนะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้มีจริงนะคะ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะว่าน้องหอมไปเห็นมาแล้วในคลิปนะคะ ทุกคนเป็นรายการช่องช่องหนึ่งที่เขาทำรายการขึ้นมา แล้วก็มีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงด้วยที่เด็กไทยนะคะ ขี่ม้าไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันด้วย แต่น้องหอมบอกเลยว่าเห็นแล้วหน้าหวาดเสียวเหมือนกัน เพราะว่าเด็กเพิ่งอายุเจ็ดขวบเอง แล้วก็ขี่ม้าไปโรงเรียนนะคะ โดยที่ไม่มีผู้ปกครองไปส่งเลยนะคะ และทางโรงเรียนก็อนุญาตให้ขี่ม้าไปโรงเรียนได้ด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าถ้าหลายๆคนก็เห็นจะจะต้องเสียวตามไปกับเราสองคนอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
มากับม้า
มากับม้ามากับม้าก็ไม่เห็นแปลกเลยมาม้าป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นแปลก
เพื่อนของหนูมากับม้า
ไม่ใช่ ม้าตัวเป็น
ม้าตัวเป็นๆเฮ้ยเฮ้ย
ม้าตัวเป็นๆ โอ้
<laughs> ขี่มาอย่างอัน
โอ้โห
นี้เลย
โอ้โห ดูเชี่ยวชาญมาก ไม่กลัวด้วยนะ
ยู
ที่เด็กๆบอกว่าเพื่อนเขามากับม้าครับแหมผมก็เข้าใจผิดคิดว่ามากับหมาม้าหรือที่เรียกแทนแม่นั่นเองครับแต่ที่ไหนได้กลับกลายเป็นม้าจริงๆครับโอ้โห
ดูแล้วเสียวแทนเลยอ่ะ
ม้าที่มีสี่ขานี่แหละครับในขณะที่เพื่อนคนอื่นให้คุณพ่อคุณแม่มาส่งครับแต่เด็กคนนี้ครับอุ้ยมาโรงเรียนแบบไม่ธรรมดานี่ขี่ม้ามาแบบนี้เลยเหรอ
ให้ม้ามาส่ง
อือหือ
เนี่ยโอ้โหอ้าว
โล
เอ
โอ้โห
อเรามาถึง
โกโน
ยุคที่เด็กขี่ม้ามาโรงเรียนกันได้ไงเนี่ย
ยุคนี้ขี่ม้ามาโรงเรียนเลยนะคะ
แต่สำหรับเรื่องนี้ครับกลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาอยู่ในโลกโซเชียลที่เห็นน้องใบบัวนะครับควบม้าอยู่ริมถนนในชุดนักเรียนแบบนี้
<laughs> ใครเห็นก็ต้องฮือฮานะคะ
เด็กหญิงใบบัวนี่เองนี่ตอนนี้หนูปออะไรลูก
ปสอง
ปสองและตัวนี้เนี่ยเขาชื่ออะไร
สีทอง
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 น้องใบบัวหรือเด็กหญิงกรกัญญาทัพนาคาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆวัยเพียงแค่เจ็ดขวบเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่สองโรงเรียนเทศบาลสองอ่อนอุทิศจังหวัดสงขลาครับ
โอ้โหเจ็ดขวบเอง โตกว่าน้องใบหอมหนึ่งปีเองนะคะ
ครูจินตนาได้เห็นน้องใบบัวเนี่ยขี่ม้ามาโรงเรียนแล้วครูรู้สึกยังไงฮะ
ก็ตกใจเลยค่ะว่านั่นมันลูกศิษย์เรานี่แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะเก่งแบบนี้และเป็นเด็กขนาดนี้แล้วขี่ได้ขนาดนี้แล้วเขามีความมั่นใจมากสุดยอดเลยค่ะ
เรื่องราวของน้องใบบัวสวมชุดนักเรียนควบม้าคู่ใจอยู่ริมถนนกลางเมืองจังหวัดสงขลาที่เส้นทางการจราจรบนถนนไว้สำหรับให้รถวิ่งแต่น้องใบบัวกลับขี่ม้าหน้าตาเฉยเลยล่ะครับ <laughs> แถมขี่ด้วยความมั่นใจแต่ถ้าเจอไฟแดงก็หยุดรอเหมือนกับรถทั่วไปครับพอไฟเขียวก็ควบม้าต่อไปตามกฎจราจรเป๊ะทุกอย่างครับแต่บางคนถ้าเจอด่านตรวจก็ยอมให้คุณตำรวจตรวจแต่โดยดีนะครับ
โอ้ สุดยอดมากเลย
แต่ผมว่าเอ๊ะพี่เขาจะงงกันซะมากกว่าครับเด็กที่ไหนมาขี่ม้าแบบนี้แต่ใครๆเห็นน้องใบบัวควบม้าอยู่ริมถนนครับใครก็คงจะทึ่งในความสามารถมองกันเป็นแถวเลยทีเดียวครับเผลอๆจะคิดไปว่านี่สุดสาครหลุดออกมานอกจอหรือเปล่าเนี่ย
ตกใจ
<laughs> แต่ความสามารถนี้มาจากเพราะน้องใบบัวเขาเติบโตมากับม้าตั้งแต่ยังเด็กๆครับเพราะครอบครัวประกอบอาชีพจูงม้าให้บริการนักท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาทำให้น้องใบบัวเริ่มขี่ม้าเป็นตั้งแต่ยังเล็กๆพออายุสามขวบคุณพ่อก็ลองให้ควบม้าครับนับตั้งแต่วันนั้นจากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆก็กลายเป็น cowgirl ตัวน้อยๆที่มีเจ้าสีทองเป็นพาหนะคู่ใจขี่เล่นทุกวันไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันจนกลายเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ที่น่าทึ่งจริงๆครับ ทุกๆวันหลังเลิกเรียนนะครับหรือวันหยุดน้องใบบัวก็จะแปลงโฉมเป็น
บอกเลยน่าทึ่งจริงๆนะคะเรื่องนี้
cowgirl ตัวน้อยๆคอยช่วยคุณพ่อทำงานจูงม้าให้บริการนักท่องเที่ยวที่ขี่ชมวิวทิวทัศน์บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาซึ่งที่นี่ก็จะมีแต่ผู้ใหญ่ที่ทำอาชีพนี้นะครับมีเพียงน้องใบบัวเพียงคนเดียวครับที่เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเท่านั้นทำให้บางคนอาจจะไม่เชื่อใจหรือไม่ก็ไม่อยากให้จูงครับแต่เมื่อเห็นน้องใบบัวควบม้าเห็นแล้วก็โอ้โหต้องทึ่งแล้วครับต่างก็ยอมรับในความสามารถซึ่งวันนี้นายแชมป์ก็เลยขอลองขี่ม้าโดยมีน้องใบบัวคอยควบคุมเดินจูงชมวิวริมทะเลซะหน่อยแม่มันช่างฟินจริงๆเลยนะครับพี่แชมป์
สอนน้องใบบัวขี่ม้าเนี่ยมานานหรือยังฮะ
ก็ตั้งแต่เขาอนุบาลหนึ่งครับถ้าเกิดมาเที่ยวทะเลเงี้ยไม่ให้เขานั่งม้าขี่เขาจะร้องไห้
ฮะ อ๋อเหรอคือ
เลยเราเราเลยสอนให้เขาขึ้นตั้งแต่นั้นมา
น้องกว่าจะเป็นเนี่ยนานไหมพ่อ
ไม่นานครับประมาณอาทิตย์กว่าได้
ขี่ได้เลยเหรอคือสามารถแบบฉายเดี่ยวได้เลย
ก็เห็นมาตั้งแต่อายุ สามสี่ ขวบอะครับที่เขามาขี่อยู่ฮะบางทีพ่อให้นั่งข้างหน้า แล้วก็ฝึกบังคับมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับผมเจ็ดขวบยังไม่กล้าเข้า ใกล้ม้าเลยชอบแต่ไม่เข้าใกล้
ประทับใจและมีความทึ่งครับทึ่งในตัวเด็กตัวเล็กๆที่กล้าแสดงออกและก็กล้าที่จะแนะนำนักท่องเที่ยวทึ่งจริงๆครับผม
ฮะ เอ
ทุกทุกเย็นหลังเลิกงานที่หาดสมิหลาน้องใบบัวก็จะต้องมีหน้าที่ขี่ม้ากลับบ้านด้วยระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรแต่น้องก็บอกว่าใกล้นิดเดียวเพราะสนุกและไม่เคยเบื่อครับแต่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องอันตรายแต่เรื่องนี้หายห่วงครับเพราะคุณพ่อจะขับรถมอเตอร์ไซค์ตามประกบดูอยู่ตลอดเวลาและไม่ใช่แค่จะควบและจะขี่เจ้าสีทองอย่างเดียวครับแต่ยังให้ความรักต่อเจ้าสีทองต้องอาบน้ำแปรงขนให้อาหารดูแลเป็นอย่างดีราวกับเจ้าสีทองนี่คือเพื่อนรักและก็เป็นสมาชิกในครอบครัวนี่แหละครับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างคนกับม้าเป็นความรักต่างสายพันธุ์เป็นความรักที่ไม่ต้องมีเหตุผลครับชมแล้วก็ประทับใจจริงๆกับความน่ารักระหว่างน้องใบบัวกับเจ้าสีทอง
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ดูคลิปจบกันแล้ว พี่ๆทุกคนทางบ้านเห็นเราเป็นยังไงบ้าง ถามความรู้สึกน้องคำพองหน่อยเจอในคลิปนี้เป็นยังไงบ้าง
ว้าวมากเลยค่ะไม่คิดว่าเด็กจะขี่ม้าเป็นด้วย
ใช
มันจะสนุกมากเลย
่ โอ้โห บอกเลยว่าดูน่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนเด็กเพิ่งอายุเจ็ดขวบเองนั่งควบม้าได้แบบโอ้โหขี่ได้แบบชำนาญมากๆเหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะบอกเลยถ้าเป็นน้องหอมก็ไม่กล้านะคะแค่จะเข้าใกล้ก็กลัวว่ากลัวม้าจะแตะเราเตะเราซะอีกนะคะแต่อันนี้บอกเลยว่าเด็กๆไม่กลัวเลยนะคะแล้วก็รวมถึงฉากแรกๆตอนที่เปิดมานะคะก็ม้าได้ไปโรงเรียนนะคะแล้วก็แถมยังมีเด็กๆนะคะวิ่งข้างๆเต็มไปหมดเลยนะคะถ้าความคิดเห็นของน้องหอมนะคะรู้สึกว่ามันเอออะยังไงอะห่วงเด็กๆนะคะเหมือนว่าจะเกิดอันตรายอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าม้ามันมันก็เป็นสัตว์ อย่างหนึ่งนะคะเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนวันวันดีคืนดีมันอาจจะเออใจมันอาจจะแบบคิดร้ายขึ้นมานะคะบอกเลยว่าเห็นในคลิปนะคะก็แอบแบบเสียวเด็กๆเหมือนกันเนาะเวลาตอนตอนที่เด็กๆวิ่งอ่ะแล้วก็น้องน้องใบบัวอะไรที่ที่เขาขี่บนม้านะคะแล้วก็มีเพื่อนๆของทางโรงเรียนน้องๆนะคะก็คอยวิ่งตามตามข้างๆม้านะคะบอกเลยว่าฉากนั้นเสียวมากๆกลัวว่าม้าจะตกใจแล้วก็แบบ กระโดดแล้วก็หนีหรือว่าเตะเด็กๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะในใจก็มีแอบคิดแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า ม้านะคะเขาก็ทางครอบครัวของน้องเขาเนาะก็สอนมาดีเนาะก็ทำให้แบบ ชินคุ้นเคยกับผู้คนมากมายนะคะแล้วก็ทำให้แบบรู้สึกว่าไม่อันตรายเลยเนาะอะไรประมาณเนี้ยและส่วนน้องที่ขับเอ่อที่นั่งม้ามาโรงเรียนนะคะทุกคนก็บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่น่ารักมากๆแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสได้เห็นแบบนี้บอกเลยว่าเราก็ไม่พลาดแน่นอนที่จะต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะคะทุกคนเพราะว่ามันเห็นแล้วมันน่าทึ่งจริงๆเป็นเด็กแค่ตัวเล็กนิดเดียวขับเออไม่ใช่ขับไม่ใช่ขี่ม้ามาโรงเรียนแถมยังจรจราจรตอนที่มีไฟเขียวไฟแดงนะตอนไฟแดงเขาก็จอดรอไว้ด้วยนะคะอย่างทุกคนอย่างที่เห็นเมื่อตะกี้เนาะตอนเป็นไฟแดงก็คือจอดไว้ด้วยพอไฟเขียวเท่านั้นก็วิ่งตามไปตามจราจรที่แบบเขามีไว้อะไรพวกนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดูแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะรวมถึงน้องเขาอ่ะได้ฝึกฝนการขี่ม้ามาตั้งแต่เด็กเนาะก็พ่อแม่เขาก็ ยังไงอะสอนหรืออะไรพวกนี้นะคะทำให้น้องไม่กลัวด้วยแล้วก็ทำให้ม้าก็หลงรักเด็กคนนี้ไปด้วยนั่นเองนะคะบอกเลยว่าชอบอยู่อย่างหนึ่งคนไทยนะคะเวลาลูกอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่ทุกคนจะส่งเสริมลูกให้ ส่งเสริมลูกหรือว่าให้ลูกเป็นไปใน อย่างที่ตามที่เด็กๆคิดอยากใฝ่ฝันและอยากจะเป็นนะคะพ่อแม่คนไทยนะคะเขาส่งเสริมเด็กเขาจริงๆนะคะเพราะว่าดูมาจากหลายคลิปหลากหลายอะไรก็แล้วแต่เด็กบางคนอยากจะเป็นนักร้องอยากเป็นหมออยากเป็น พยาบาลอยากเป็นอะไรมากมายแต่พ่อแม่ทุกคนนะคะก็ส่งเสริมหรือให้กำลังใจลูกหรือว่าผลักดันลูกแล้วก็ สอนลูกในไปในแง่ที่แบบว่าตามที่ลูกชอบที่อยากจะเป็นอะไรพวกนี้นะคะพ่อแม่ทุกคนของคนไทยนะคะ เขาจะคอยผลักดันลูกแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะคะบอกเลยว่าที่บ้านเรานี่บางคนถ้าไม่มีตังก็คือพ่อแม่จะคอยขัดแย้งอยู่เลยแบบถ้าลูกอยากจะไปเรียนอันนี้อยากจะไปทำนี้พ่อแม่บอกว่าไม่ได้ถ้าไม่มีอันนี้นี่คือแบบมันแตกต่างกันมากอะเวลาเห็นพ่อแม่ครอบครัวทางฝั่งไทยนะคะเขาจะคอยแบบอ่ายังไงอะผลักดันให้ลูก ประสบความสำเร็จอย่างที่ลูกฝันอะเป็นแบบนั้นกันทั้งนั้นเลยนะคะส่วนใหญ่เนาะจะเป็นประมาณนั้นนะคะอ่าและในคลิปนี้นะคะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างที่เห็นคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าสำหรับน้องหอมนะคะทึ่งแล้วก็เสียวด้วยนะคะทุกคนเห็นแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มากันนะคะและยังไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ไหมนะคะในประเทศไทยเนาะยังมีแบบว่าการขี่ม้าเข้าไปโรงเรียนอะไรเงี้ยยังมีอยู่ไหมนะคะถ้าบ้านไหนมีนักเรียนขี่ม้าไปโรงเรียนแบบนี้อีกนะคะก็ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะคะอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะคะและในคลิปนี้เราสองคนก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราสองคนด้วยนะคะเราไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ